สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาวราศีตุลนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ วันนี้มาดูดวงชะตาของคุณนะคะ เพื่อนๆชาวราศีตุลนะคะ งานเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ของคุณในปี 2565 นะคะ ดวงชะตาเป็นดวงชะตาโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ เรื่องงานของคุณในปี 2565 นะคะ Page of Swords นะคะ 6 เหรียญ แฮงแมน ให้การงานให้กับชาวราศีตุล ชาวราศีตุล ให้การงานของเขา Lovers นะคะ และ 5 เหรียญนะคะ ขอโทษ 4 เหรียญนะคะ ใต้สำรับเป็น 1 ดาบ Eight of Swords นะคะ หลายคนนะที่นี้มั่นคงกับงานเดิมที่คุณทำนะคะ ยังคงเป็นงานที่ไปต่อได้ ถึงแม้จะมีอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องการเงินที่อาจจะยังไม่ถึงนะ ไม่ถึงนะที่นี้ก็คืออาจจะไม่ได้ ดังใจมากนักในเรื่องของการงาน แล้วก็โอกาสต่างๆที่บางครั้งนะคะ เราพิสูจน์ตัวเองกับเจ้านายไว้เป็นอย่างดี หรืองานที่เราทำเนี่ยค่อนข้างจะออกมาดีนะคะ อาจจะมีคนที่เขามองคุณในอีกลักษณะหนึ่งในแง่มุมหนึ่งนะคะ อันนี้ให้ระวังในเรื่องของการงานในส่วนนี้ไว้ด้วยนะคะ บางครั้งเนี่ยมันเป็นความวิตกกังวล ความไม่สบายใจของตัวคุณเองนะคะ มีแรงผลักดันจาก คนที่เหนือกว่าคุณนะ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในสายงานเดียวกันกับคุณนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เชิงว่าแย่งงานนะ อาจจะเป็นการแบบ ขโมยไอเดียนะ ขโมยไอเดียหรือว่าวิธีการคิด วิธีการทำงานของคุณนะคะ แล้วเขาเองก็อาจจะ ประยุกต์นำกลับมาใช้ค่ะ จนแบบว่าได้รับโอกาสดีๆ ได้รับการตอบแทนในเรื่องการงาน ซึ่งบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกท้อเกี่ยวกับเรื่องงานเป็นบางช่วงบางเวลานะคะ แต่ว่ามันยังเป็นงานที่คุณทำได้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ บางครั้งเป็นอุปสรรคที่มาจากเรื่องของ ความรู้สึกนะ อย่างที่บอกนะคะ ความคิดของเรา ความวิตกกังวลนะคะ เป็นแฮงแมนเพื่อนคิดมากเกี่ยวกับเรื่องงานนะ เกี่ยวกับคนรอบข้างนะ หรือเป็นบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจ เรื่องธุรกิจการงานของคุณที่ยังคงมีปัญหาเดิมๆนะคะ แต่ว่าเป็น lovers นะคะ แล้วก็4เหรียญนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา ก็มักจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย หรือมีคนที่เขา เห็นคุณค่าของคุณนะคะแล้วก็อาจจะเป็นงานที่แบบได้รับโอกาสมาจากความเมตตาจากความเสน่หานะบางคนเนี่ยได้งานเพิ่มนะคะจากสิ่งที่คุณทำลงไปนะ คือถึงแม้บางคนเนี่ยผลงานคุณยังไม่โดดเด่นมากนะแต่เหมือนกับเห็นน้ำใจเห็นความสามารถเห็นความพยายามของคุณนะคะเขาก็เลยเพิ่มโอกาสหรือมอบโอกาสให้กับคุณนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็หลายคนที่ทำงานที่ใช้กำลังแรงกายนะคะหรือว่าความสามารถส่วนตัวของคุณเนี่ยความพยายามของคุณนะคะก็ยังเป็นอะไรที่คนอื่นเขายังคงเล็งเห็นนะยังเป็นงานที่ทำต่อไปได้เรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานก็มีโอกาสว่าจะเจอการงานที่มันแบบ ใช่ตัวตนของคุณนะคะถูกทางนะเป็นงานที่คุณรักหรือว่าคนรักคนรอบข้างนะชี้นำชักจูงงานใหม่ให้กับคุณนะคะเป็นโอกาสในเรื่องของ ความเมตตาจากคนรอบข้างนะงานใหม่อาจจะเป็นไปในทิศทางที่โอเคมากยิ่งกว่านะบางคนได้เงินได้เก็บเงินนะคะได้โอกาสดีๆเรื่องการเงินเนี่ยมาจากงานตัวใหม่ นะ มีแนวโน้มว่าช่วงปลายปีหรือกลางปีนะคะเพื่อนอาจจะมีเรื่องวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องให้เครียดนะคะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาหนักนะแฮงแมนนะที่นี้อาจจะต้องใช้สติในการตัดสินใจแก้ไขปัญหานะบางคนอาจจะต้องลดในเรื่องของทิฏฐิเรื่องอารมณ์นะคะคุณจะมองเห็นปัญหาเป็นอีก ในแง่มุมหนึ่งและทำให้คุณเนี่ยผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะคะต่อไปเรามาดูนะคะเรื่องการเงินของคุณนะคะชาวราศีตุล เรื่องการเงินของชาวราศีตุลนะคะ การเงินของชาวราศีตุลในปี 2565 นะคะ การเงิน 10 เหรียญนะคะ Nine of Cups นะคะ10 ไม้เท้านะคะ และ Two of Cups นะคะ Two of Cups ขึ้นในไพ่การเงิน งานถึงแม้จะมีเรื่องให้เครียดวิตกกังวลเรื่องปวดหัวนะแต่ว่าการเงินของคุณเนี่ยยังอยู่ในสถานการณ์ที่โอเคยังไปได้นะหลายคนนะคะ10 เหรียญเนี่ยช่วงต้นปีหรือช่วงใกล้จะกลางปีนะคุณค่อนข้างจะมีเงินสะพัดนะคะหรือมีเงินใช้จ่ายเป็นจำนวนมากบางคนนะได้โอกาสนะโอกาสเรื่องการเงินนะมาจากที่ดินทรัพย์สินมรดกหรือในส่วนการเงินที่เป็นการลงทุน ราศีตุลหลายคนคุณมีสภาพคล่องทางด้านการเงินที่ยังทรงตัวนะ ถึงแม้มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย แล้วก็มีการใช้จ่ายเกี่ยวกับการลงทุนเรื่องการเงินตัวใหม่สิ่งใหม่ๆนะ โปรเจกต์ใหม่ๆของคุณด้วยนะคะ แต่ว่าไพ่นะช่วงปลายปีนะคะ เป็น10ไม้เท้านะ เพื่อนๆอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเรื่องการเงินนะ บางทีมีภาระเรื่องเก่าๆที่ตามมาให้คุณแก้ไขนะ อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาในลักษณะที่โอเคคุณ ไม่ไหว คือคุณยังไปได้นะคะ ราศีตุลคุณอาจจะมีโอกาสที่จะลงทุนแล้วอาจจะต้อง คิดวิเคราะห์ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ บางทีอย่าทำอะไรตามความรู้สึกตามใจต้องตรวจทานต้องดูให้ดีๆนะ สิ่งที่คุณจะวางแผนสิ่งที่คุณจะทำนะคะ เพราะไพ่เป็น อัศวินถือถ้วยนะคะ มีแนวโน้มว่าคุณจะลงทุนในลักษณะที่คุณมั่นใจเต็มที่นะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะ ยังไม่ได้ผลชัดเจนในระยะเวลาอันใกล้หนึ่งนะสำหรับเงินนะคะ อันที่2ก็คือบางครั้งมันอาจจะมีสถานการณ์ที่ไม่ไว้วางใจเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นให้คุณระวังนะคะ แต่ว่าใครก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้คุณลงทุนนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่เตือนคุณนะ บางครั้งนะเป็นงานเป็นเงินที่แบบว่ามันต้องใช้เวลากว่ามันจะผลิดอกออกผลนะคะ ซึ่งคุณก็อาจจะได้มาเรื่อยๆในลักษณะนี้นะ แต่มองว่า 10 ไม้เท้ามันยังมีค่าใช้จ่าย 10 ไม้เท้ากับ 9 ไม้เท้านะคะ เรื่องการเงินของคุณต้องมีการใช้จ่ายค่อนข้างมากนะ บางคนได้มากแล้วก็จ่ายมากนะคะ ในช่วงใกล้จะสิ้นปีอ่ะจะมีปัญหาเรื่องการเงินที่ค่อนข้างชัดเจนนะ หรือบางคนมีปัญหาที่คาราคาซังมาจากปีที่แล้วก็ได้นะคะ แล้วมันเหมือนกับว่าหน้าที่รับผิดชอบเรื่องการเงินจะตกอยู่ที่คุณคนเดียวนะ อะไรหลายๆอย่าง นะคะ เรื่องภาระนะคะ คุณค่อนข้างจะเหนื่อยกับเรื่องการเงินนะ 7 เหรียญแล้วก็ Two of Cups นะคะ เพื่อนๆก็ยังมีรายได้ที่โอเคยังไปได้หลายคนเริ่มจะ ได้เก็บผลผลิตในสิ่งที่ตัวเองทำนะ ผลผลิตในที่นี้คือการลงทุนก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าการลงทุนที่โอเคต้องใช้เวลา แต่ก็ได้มาบ้าง ได้มาเรื่อยๆนะ เป็นเงินที่เราเห็นเม็ดเงินชัดเจน แต่คืออาจจะต้องแบบขยักไว้ <laughs> ขอโทษนะ อาจจะต้องแบบ เก็บไว้ก่อน ยังใช้ไม่ได้เต็มที่นะ เพราะคุณมีแผนจะลงทุนหรือมีแผนจะใช้จ่ายเงินค่อนข้างมากนะคะ มีโอกาสจะเสียเงินกับความรักความสัมพันธ์นะ หรือคุณอาจจะมีการช่วยเหลือ ญาติพี่น้องช่วยเหลือคนรัก หรือช่วยเหลือคนที่คุณ ไว้ใจเขาอะนะ คนที่เราพึ่งพาเขาได้ เขาพึ่งพาเราได้นะคะ มีการเงินที่อาจจะต้องใช้ในลักษณะนี้ แล้วก็หลายคนน่ะมีเงินมาจากความรักความสัมพันธ์ ความเสน่หาจากงานที่คุณทำ หรือความเสน่หาจาก คนที่เขาชอบในสิ่งที่คุณทำนะคะ หากใครที่แบบทำงานในลักษณะ คนของสังคม หรือคนในโลกออนไลน์ อันนี้มันจะเหมือนกับเป็นเงินพิเศษ เป็นเงินที่แบบ ได้มาด้วยความเสน่หานะ ถามว่าโชคลาภมีไหมนะคะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ มองว่าก็ยังมีนะ ยังมีโชคลาภนะคะ อาจจะไม่มากเท่าที่ควรนะ เน้นในเรื่องของการทำงานมากกว่านะ โชคจากเรื่องงาน แล้วก็การเงินในส่วนนี้บางคนคุณต้องใช้เงินเก็บมากขึ้น ในการที่คุณจะใช้ นะซื้อรถซื้อบ้านหรือซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือเป็นการลงทุนเกี่ยวกับที่ดินนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินก้อนเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ว่าเงินก็ยังคงมาได้เรื่อยๆนะคะ โอเค เรามาดูเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูความรักชาวราศีตุลนะคะ ความรักปีหน้าของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุล สถานการณ์โดยรวมความรัก เดทเลยนะคะ เดท Page of Pentacles นะคะ ตอกเหรียญ 5 ดาบ Knight Sword The Star จะออก Ace of Cups นะคะ The World นะคะ ขออีกใบหนึ่ง Hermit ขอให้ใหญ่ Hermit Hermit คืออะไรคะ 10 ดาบ Justice และเด็กถือถ้วย ใต้สำรับเป็น5เหรียญนะคะ จะให้แป๊บนึง ความรักของคุณชาวราศีตุลนะคะ สถานการณ์ค่อนข้างวกวนในความสัมพันธ์นะคะ จะพูดเกี่ยวกับคนโสดนะ คนโสดหรือคนมีตัวเลือกนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ปี 65 นะ 2565 คุณอาจจะจบความสัมพันธ์กับใครมาอย่าง แบบทุลักทุเลหรือบางคนนะคะ จบเรื่องความรักความสัมพันธ์แบบหมาดๆนะ แต่ว่า มันเหมือนยังมีการติดต่อการส่อง หรือว่าความรักที่ยังคงอยู่ในนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะตัดสินใจเนี่ย 5 ดาบคือถอยออกมาแล้วหันหลังให้กันแล้ว บางคนเนี่ยตัดชึบเลยนะ แต่ว่ามันยังมีเรื่องการเดินทาง เรื่องการติดต่อที่คุณยังอาจจะต้องเจอกันนะ หรือบางส่วนนะคะ มันเป็น อะไรที่เรายังคงมองเห็นกันอยู่นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่แบบอาจจะกลับมาในความสัมพันธ์ด้วย หรือบางคนเป็นลักษณะของการส่องมองนะ การยังมอง แล้วก็การยังแบบ ยังแอบส่องกันอยู่ ยังแอบแบบรู้สึกด้วยกันอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ บางทีอาจจะเป็นตัวเลือกของคุณก็ได้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณ คุณยังมีโอกาสนะ เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญแล้วก็8เหรียญน่ะ มีโอกาสที่จะเจอคนที่อายุน้อยกว่า คนที่เขาทำงานเก่ง หรือเป็นคนที่เขาอาจจะแอบชอบคุณแบบว่า เขาอยู่ใน ฐานะที่อาจจะด้อยกว่าคุณ ไม่กล้าจีบคุณ ไม่กล้าเข้าหาคุณนะคะ มันมีความรักความ รู้สึกดีกับคุณอยู่ในนั้นนะคะ เหมือนกับ The Star แล้วก็ The World นะคะ หลายคนมีโอกาสที่คุณจะเจอคู่คนใหม่เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่จะต้องติดต่อประสานงานหรือเป็นคนทางไกลนะ เป็นคนที่เขาแบบ มีชีวิตอยู่ในเกณฑ์ระดับที่แบบค่อนข้างจะแบบ ทั้งฐานะ ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะ อาจจะเป็นเขาอายุน้อยกว่าหรือคุณอายุน้อยกว่าก็ได้นะ อีกในนึงคุณก็ไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครด้วยในหลายๆคนสำหรับคนโสดแล้วคนที่มีตัวเลือกนะคะ คุณยังคงแบบแคร์ในความรู้สึกกับคนเดิมอะแล้วก็เนี่ยยังคง ยังไม่หายเจ็บนะคะ แต่เพื่อความถูกต้องแล้วเนี่ยคุณอาจจะตัดสินใจ ทำอะไรที่มันเด็ดขาดลงไปนะ คุณตัดสินใจไปแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มต้นโอกาสใหม่ดีกว่านะ หลายคนมองไปข้างหน้านะคะ Page of Cup ใบนี้นะ แต่มองว่าหลายคนยังคงเป็นความรู้สึกกับ คนคนเดิมที่ยังคงมีอยู่นะคะ ยังตัดไม่ได้นะ มีโอกาสสูงมากเจอคนอายุน้อยกว่า เจอคนที่แบบ friendly อารมณ์ดี มีความเป็นเด็กนะ ถ้าเขาไม่ได้อายุน้อยกว่าก็มีความเป็นเด็ก เป็นคนที่ทำให้ชาวราศีตุลนะทำให้คุณไม่เครียดอะทำให้คุณแบบ มองโลกไปแบบอีกแนวนึงเลยอะค่ะ ประมาณนี้นะ แล้วเหมือนเขาจะเป็นสายเปย์ด้วยนะคะ หลายคนนะคะ อาจจะเป็นสายเปย์ก็ได้ หรือคุณไปเปย์เขาก็ได้นะคะ ในส่วนของคนที่มีคู่นะ คุณเองมีปัญหากันนะคะ มีปัญหามาจากการทะเลาะเบาะแว้งด้วยในปีหน้านะ บางครั้งเป็นในช่วงของ งานกำลังขึ้น ต่างคนต่างงานกำลังขึ้นเนี่ย เจออุปสรรคในเรื่องของแบบ การทำงานนะคะ เราก็อาจจะไม่มีเวลาให้คนรักเนี่ยทำงานแบบไม่ลืมหูลืมตานะ แล้วมีเรื่องการเดินทางด้วยเนี่ย มองว่าน่าจะเป็นคนรักของคุณนะ คนรักของคุณหรือตัวคุณเองนะ ที่อาจจะไม่มีเวลาให้กันนะคะ แล้วก็มันยังมีในเรื่องของ การเสียใจเสียความรู้สึก น่าจะเป็นเรื่องที่มันมาจากอดีต หรือเราทั้งคู่อ่ะ คนใดคนหนึ่งอ่ะยังคงมีปัญหาเรื่องเดิมๆที่ทำให้คุณเก็บมาทะเลาะกัน เอามาแบบเป็นประเด็นที่ทำให้คุณ ไม่เข้าใจกันนะคะ แต่ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณยังคงเปี่ยมล้นนะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะเงียบเหงานะ ปีหน้าอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะคะ แต่ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ มีกันอยู่ในนี้เสมอนะ มีความจริงใจนะ แล้วก็หลายคนคุณมีแผนจะซื้ออะไรให้กับคนรักของคุณนะ อาจจะมีค่ามาก หรือบางคนอาจจะไม่ได้มีค่ามากก็ได้นะคะ เพราะดวงเป็นดวงโดยรวมนะ คุณอยากจะเปลี่ยนแปลง ชีวิตครอบครัว ชีวิตความรักความสัมพันธ์ของคุณให้มันเป็นในแบบที่โอเค มัน ไม่มีความแบบเรียบง่ายสบายๆอ่ะ แล้วก็เหมือนกลับมาเอาอกเอาใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ เนี่ยเหมือนเข้าใจกันมากขึ้นหรอก บางคนอาจจะมีเรื่องของการท่องเที่ยว หรือในส่วน การเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะ เพื่อให้คนที่คุณรักอ่ะเขามีความสุขนะ แพรมองว่าอย่างนี้นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ชาวราศีตุล คือคุณจะรู้ว่าอะไรอ่ะที่มันสำคัญอ่ะ โดยเฉพาะคนรักความรักนะ คุณจะรู้ว่าคุณจะทำยังไงให้คนรักของคุณเนี่ย เขากลับมาแบบใส่ใจกลับมาเห็นใจหรือกลับมาแบบมีความสุข มากยิ่งขึ้นในเวลาที่อยู่กับคุณนะคะ หลายคนคุณเป็นคู่แท้กันนะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีปัญหารักๆเลิกๆอยู่ก็ได้นะ มีปัญหากันอยู่นะคะ ประมาณว่าคู่แท้คุณอาจจะกลับมาเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นน่ะ แล้วก็อยากพยายามสร้างสีสันในเรื่องความรักความสัมพันธ์น่ะ หรือไม่อาจจะเป็นสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ด้วยกันก็ได้ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ ภายใต้สภาพปัญหาที่อาจจะมีเรื่องเดิมๆที่ทำให้คุณไม่เข้าใจกันนะคะ สำหรับชาวราศีตุลก็มีเท่านี้นะคะ ใครชอบช่วยกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ